ค่ะวันนี้จะเล่นเกม Fortune 3 นะคะ จากค่าย PG เนาะเอามา 1,250 นะคะ ก็ ไป 10 กับ auto นะคะ ไหลไหม ไหลอะไรได้เอ่ย โอเคไหลมาอีก นี่ยังได้อยู่ เอ๊ะ ไม่เข้านะคะ ไอถุงนั้นอะ ไอถุงนั้นอะ <laughs> อันที่เราลุ้นไม่มานะ ถุงใหญ่ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะร้านเข้าเลยไหมล่ะโบนัสให้มันจบๆไป จบๆไปให้มันจบๆไป <laughs> ไม่มาโอเคไม่เป็นไร ตอนนี้เรายังไม่ได้อะไรนะ 1,235 ละกันเท่าไหร่375ซื้อเลยมันจบๆลองซื้อดูก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่า เข้า ฟีเจอร์แล้วมันเป็นยังไงบ้าง ไม่เคยเล่นนะเนาะเป็นตัวคูณ ลงมาอีกสิโอ้ ยังไง ได้มาเพิ่ม ถ้าได้มาเพิ่มมันได้ตัวคูณเพิ่มอีก ได้ซองมา อ๋อซองทองเพิ่มตัวคูณหมดโอเค นี่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะได้ซองทอง ก็คือจะได้เพิ่มทุกอันทุกครั้งนะคะ อีก2ครั้ง นี่ ซองทองมาเพิ่มนะ นี่ก็เพิ่ม2ครั้งไปเลยสิคะ โอ้โห ตัวคูณมาจุกๆซื้อแค่5เองเสียดายว่ะ ทีอย่างนี้ดันปรับลงนะ โหตัวคูณมาเยอะมาก ครั้งสุดท้าย ตัวคูณมาจุกมากได้ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย182นะคะคูณโอ้เสียดายดันซื้อแค่5ปะโถ ไม่งั้นนะซื้อ10ได้ 1,800 แล้วป่ะ9 9 38ลอง10ครั้งพอ ไหลมา เออ ดี Y ยังลงมานะคะ เสียดาย Y ว่ะ 10ก็เห็นแล้วแหละแทมๆออกมา ไม่น่าเข้า <laughs> นี่ยังได้9ทำไม K ไม่เป็นลงแถว3อีก2ครั้ง นี่ Y ลงมานะคะ โอเค ใช้ได้ อ่ะเอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆ แค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ในส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าสมัครเข้าร่วมพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินตรวจสอบเสร็จแล้ว พอเราเข้าไปที่หัวข้อพันธมิตรอีกครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน ทีนี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาให้เราตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย